สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับน้องจากลีฟลาดพร้าวนะครับวันนี้เรามาดู C10 กันนะฮะแล้วก็เราจะมาแนะนำการปลดล็อกแมนนวลนะฮะฉุกเฉินเวลาที่เราไปเสียบชาร์จตามตู้ต่างๆแล้วไม่สามารถดึงปลั๊กตัวนี้ออกได้ ปลั๊กตัวนี้ รถเราจะล็อกไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็ถ้าดึงไม่ได้ไม่สามารถดึงตัวนี้ได้หรือว่าปลดล็อกหน้าจอไม่ได้ เรามี เขาเรียกว่า สลักฉุกเฉินนะฮะไว้ปลดล็อกนะขั้นแรกลูกค้าก็มาเปิดท้ายก่อน เปิดท้ายรถก่อนนะครับเปิดท้ายรถมาเราก็จะมีชั้นวางอยู่เราก็เอาชั้นวางนี้ออกมาก่อนนะครับ จริงๆไม่ออกมาก็ได้นะฮะแต่เอาชั้นวางนี้ออกมาก่อนแล้วลูกค้าจะเจอ สิ่งของต่างๆนะครับที่วางตรงนี้ลูกค้าเห็นตรงนี้ไหม เห็นน็อตตรงนี้ไหมน็อตสีดำตรงนี้นะลูกค้าใช้อะไรขันก็ได้นะนี่อย่างเช่นผมใช้เงินนะเหรียญบาทนะครับขัน เสียบเข้าไปนะครับแค่หมุน หมุนแค่นั้นเองนะฮะหมุนให้เขาออกมานะฮะแล้วก็ เราก็จะดึงตัวนี้ออกมานะฮะเดี๋ยวสักครู่นะ เราก็มาหมุนตรงนี้ครับออกมาเนี่ยหมุนตัวนี้จะมีน็อตตรงนี้นะ หมุนออกมาแล้วนะครับทำการยก กล่องโฟมนี้ออกนี่ยกง่ายๆครับปึ๊บนี่ แล้วลูกค้าจะมองเห็นกล่องเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่า อันนี้ มันจะมีสลักตรงนี้อยู่ มาดึงตัวนี้นะฮะค่อยๆดึงนะดึงค่อยๆดึงพอตึงๆมือนะครับแล้วก็มาดึงสลักตรงนี้ออกนะฮะ หรือว่าเราจะดึงไปด้วย ดึงไปด้วยแล้วก็เอื้อมดึงก็ได้นะฮะมันก็ไม่ไกลมือนะฮะแค่นี้เองก็เราก็จะสามารถปลดล็อกตัว จ่ายไฟได้นะฮะแบบแมนนวลนะตัวนี้สะดวกสบายนะครับถ้ายังไงก็ ฝากรับชมคลิปหน้าอีกทีถ้ามีทริคอะไรแน่ในรุ่น LEAPMOTOR B10 เราก็จะ นำเสนอในเพจของ LEAPMOTOR สาขาลาดพร้าวนะครับผมสวัสดีครับ